การบูรณาการระบบกล้องวงจรปิด เป็นประเด็นที่สร้างความเข้าใจผิดเสมอมา ว่าเป็นเรื่องของการติดตั้งกล้องวงจรปิด แต่ที่จริงแล้วหัวเรื่องคือการบูรณาการ การบูรณาการหมายถึงการเชื่อมโยงกล้องวงจรปิดที่มีอยู่ในจังหวัดให้เป็นหนึ่งระบบ เพื่อยกระดับประสิทธิภาพ การใช้งานอุปกรณ์กล้องให้สามารถช่วยเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยแก่ประชาชนในท้องที่ วัตถุประสงค์ของการบูรณาการระบบกล้องวงจรปิด มีเป้าหมายให้ลดความซ้ำซ้อนสิ้นเปลืองงบประมาณ และเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งาน เพื่อการดูแลความมั่นคง และความปลอดภัยในที่สาธารณะ การบูรณาการเริ่มต้นที่การออกแบบสถาปัตยกรรมระบบที่สามารถเชื่อมโยงหน่วยราชการในจังหวัดสงขลาให้เป็นเอกภาพ เรียกว่า ระบบตัวแบบจังหวัดสงขลา ตัวแบบนี้สร้างรหัสฝังตัวให้แก่กล้องทุกตัวในจังหวัดของหน่วยราชการต่างๆ ที่เข้าร่วมในโครงการบูรณาการ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานองค์การบริหารท้องถิ่นระดับจังหวัด เทศบาลนคร เทศบาลเมือง อบต. และหน่วยราชการอื่นใดในจังหวัด การจัดรหัสฝังตัวกล้องผูกกับ IP address ของกล้องวงจรปิดแต่ละตัว เพื่อให้กล้องทุกตัวสามารถปฏิบัติงานได้อย่างอิสระ แต่สามารถช่วยงานกล้องวงจรปิดในระบบ ค้นหาภาพบุคคลหรือวัตถุที่เข้ามาในระบบของจังหวัด เรียกว่าการเชื่อมโยงอย่างเสรี ด้วยโปรแกรมซอฟต์แวร์ AI หน่วยราชการซึ่งเข้าร่วมโครงการบูรณาการ สามารถบริหารจัดการระบบกล้องวงจรปิดได้ตามหน้าที่ และสามารถช่วยในการค้นหาภาพเป้าหมายจากหน่วยงานอื่น เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการเชื่อมโยง ยกตัวอย่างเช่น มีการตามหารถหรือรถจักรยานที่ได้รับแจ้งว่าถูกขโมย รถคันดังกล่าวอาจถูกขโมยที่เขตเทศบาลนครหาดใหญ่ แต่การตามหาภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่ารถคันดังกล่าวพบที่อำเภอสะเดา การข้ามเขตการติดตามและเข้ายึดของกลางโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ สามารถทำผ่านระบบบูรณาการกล้องวงจรปิดตัวแบบจังหวัดสงขลา โปรแกรมซอฟต์แวร์ในโครงการถูกออกแบบให้เพิ่มคำบรรยายไว้สำหรับดักการแปลงโฉมรถ เช่น แบรนด์รถ ปีที่รถผลิต ขนาดเครื่องยนต์ของรถ เลขตัวถัง และสี ที่รถอาจถูกดัดแปลงเป็นต้น คำบรรยายเหล่านี้เพิ่มอัตราความแม่นยำในการระบุอัตลักษณ์รถที่ถูกโจรกรรม ซึ่งนำไปสู่การค้นหารถคันดังกล่าวได้เร็วขึ้นภายในจังหวัดสงขลา นอกจากประโยชน์ด้านประสิทธิภาพการแก้ปัญหาคดีอาชญากรรมด้านทรัพย์สิน ระบบยังช่วยยกระดับการดูแลอาชญากรรมในทุกด้าน เช่น การเฝ้าระวังผู้ก่อการร้าย การลักทรัพย์ การโจรกรรม และอุบัติเหตุ โปรแกรมซอฟต์แวร์ AI ในระบบบูรณาการ มีนวัตกรรมด้านการเฝ้าระวังบุคคลอันตราย เช่น ผู้ก่อการร้าย ผู้มีหมายจับ บุคคลหนีหมายจับ และผู้มีประวัติอาชญากรรมคดีมีโทษร้ายแรงเป็นต้น นอกจากการเฝ้าระวังบุคคลอันตราย AI ยังสามารถสร้างแฟ้มอาชญากรที่มีความเสี่ยงสูง เช่น การเฝ้าระวังผู้มีประวัติ หรือผู้ก่อการร้ายที่มีหมายจับเข้ามาในพื้นที่ของจังหวัด ถึงแม้เขาผู้นั้นยังไม่ได้ก่อคดีหรือก่อการร้าย โปรแกรม AI จะเก็บจุดพิกัดและภาพ ซึ่งผู้ก่อการร้ายถูกเก็บภาพจากกล้องวงจรปิด การเฝ้าระวังเช่นนี้ทำให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงและตำรวจ สามารถเรียนรู้พฤติกรรมการก่อคดีได้ ก่อนที่เหตุการณ์ร้ายแรงจะเกิดขึ้นในเขตจังหวัดสงขลา เช่นนี้เรียกว่ารายงานพิทักษ์หรือ Watch Case การเฝ้าระวังคดีอาชญากรรมร้ายแรง การเชื่อมโยงกล้องวงจรปิดของหน่วยราชการ เพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ และยกระดับประสิทธิภาพของกล้องวงจรปิดให้คุ้มค่า ต่อการลงทุนของภาครัฐ เพื่อให้เงินภาษีราษฎรใช้ให้คุ้มค่า ต่อการรักษาความมั่นคง และความปลอดภัยสาธารณะ สร้างความมั่นใจต่อนักลงทุน นักธุรกิจ และนักท่องเที่ยวว่า สงขลาเป็นเมืองน่าอยู่ น่าอาศัย และน่าท่องเที่ยว และเป็นจังหวัดต้นแบบของการบูรณาการ ระบบกล้องวงจรปิดอย่างสมบูรณ์แบบ